น้ำตาล ชลิตาเรียนจบแล้ว ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนางแบบนักแสดงสาวชื่อดังน้ำตาล ชลิตา เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้ว มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลงานละครถ่ายแบบเดินแบบ จนตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดน้ำตาลสำเร็จการศึกษาแล้วจากสาขา นวัตกรรมการแสดงและการกำกับภาพยนตร์ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยน้ำตาลได้โพสต์ภาพตนเองสวมชุดครุยรับปริญญาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ใบปริญญามันสวยไหมลูก แม่ถามละ <laughs> จบแล้วงับ ท่ามกลางเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าคุณแม่ของเธอต้องภูมิใจมากๆอย่างแน่นอนที่ลูกสาวเรียนจบแล้ว แม้ว่าจะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ตาม สุดท้ายน้ำตาลก็ทำสำเร็จจนได้ จากนี้ไปคงจะทำงานในวงการบันเทิงได้อย่างเต็มที่มากขึ้นกว่าเดิม สวยเก่งครบเครื่อง